โรงแสดงการบำบัดคืออะไรวะ โรงพยาบาลบ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันกั้นเครื่อง อุ้ยเหมือนฆาตกรมา The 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 Trickster ฉันได้ยินเสียงแบบนั้น
เข้าตู้ก่อน
อีเนียวิ่งล่อผีนะ
หมอผีก็วิ่งไปวิ่งมาเหมือนกัน อุ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่ไกล ฉันคิดว่าน่าจะเป็นฆาตกรแหละ เธอบอกว่า The Trickster ไม่ใช่เหรอ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันได้ยินเสียงมันเป็นเหมือนดนตรี ตรงนี้ปลอดภัยสุดละ
ใช่ฉันอยู่หน้าประตู
อะไรคะ อีหมอผี
หมอผีมันวิ่งหาโทเทมอยู่หรือเปล่า
ไม่ เขายืนอยู่กับฉัน
เสียงหัวใจก็ไม่ได้ยิน
เออ อีสามคนนี้มันทำอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย มา
โอ้ยมันเจอฉันแล้ว
มันนิ่งไหม
ไม่นิ่งมันรู้ได้ไงวะมันรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ตรงนั้น
ทำไมเสียงมันเหมือนเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเสียงได้ยินเสียงดาวกระจาย อะไรหรอ อีดอก ทำ quest
เฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วอุ้ยรอดรอดรอดตัวไปรอดตัวไปอุ้ย basement ตกลงไปใน basement
คนนี้น่าจะมาทำ quest ปั่นเครื่องมั้ง ปั่นเครื่องให้เสร็จ
เออดีดีโชคดีมันไม่เอาลง basement
อ้ายปลาไกลมาก
อย่าร้องลูกอย่าร้อง ไม่ร้องไม่ร้องเพื่อนมาช่วยแล้ว
มา
ฉันร้องใหญ่เลยอ่ะ
ฉันหิวให้
ฉันว่าจะมาช่วยคนอื่นแต่กลายเป็นคนอื่นต้องช่วยฉัน
<laughs>
ฉันมี quest ไอ้เนี่ย ยกผู้รอด
ฉันก็มีเหมือนกันแต่ฉันไปโดนแขวนให้
ชีวิตจากตะขอ
ไปหาเครื่องก่อน นี่นี่ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยเธอฉันได้ยินเสียงเผาไหม้ แป๊บนึงนะ
เสียงของโทเทมเหรอ
เออสงสัยความหลอกฉันอีกแล้ว จะอยู่ข้างบนนะ ไม่มีเพื่อนลง
ทันเสร็จไหมเธอ
เสี่ยงดู อยู่ไหม ไม่หิวเหรอ ไม่หิวฉันปั่นนะ เอา สรุปจะหิวหรือเปล่า นิกกี้ฮิวอยู่ตรงนี้
ผีมา เอาไม่ไม่มาไม่มา
ส่องไฟไปส่องไฟเลย
ไม่ได้โดนตีเฉยเลย ไปหนีไป
ทำไมทำไมเขาไล่ฉันอีกแล้ว ไอ้ฆาตกรใจร้าย ทำไมเองทำกับฉันอย่างนี้โอ้ย
มุ้ยเบสเมนได้เหรอ
ใช่
ใครจะลงไปช่วยวะเนี่ย
หมอผี หมอผีไม่มีบอลโล่โอ้ my god เนี่ยบังเนี่ยอย่าบัง
มีแทงหลังไหมเธอ
มีมีแต่แทงหลังเหลืองจะหมดแล้ว
อ้ายอีบ้า
ไม่เห็นปอนไม่เห็นปอ
อีเนี่ยพาผีมาหาฉัน โอ๊ย มันจะเอา มันไม่ให้ปั่นเครื่องนั้น เบสเมนต์อยู่ที่ไหนเธอ
เอ็ดเมนอยู่ตรงที่ปอวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ อยู่ตรงที่เราปั่นตรงกลางอ่ะ
เนี่ยยาเนี่ย
เฮ้ยแต่ปอไม่มีบอลโล่อะแอบ
ยกยกเลยยกเลยฉันมีแทงหลัง เธอจะได้ quest ไปไปไป
อุ้ยตกใจหมอผีกูตกใจหมด
ปออยู่ในนี้
นะ
หิวหน่อย เขาไล่กันมาทางนี้อีกแล้ว ปั่นปั่นปั่น ปอเอาพิสูจน์ตนมาเหรอ อุ้ย
นี่ฮะที่ไม่พูดปอลืมไปเลยนะเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันมีไม่ไม่กี่ perk
ปอเจอไหมโทเทมไฟที่ปอว่า
ไม่เจอ คิดว่าอยู่น่าน่าจะอยู่ ไม่มี น่าจะมีโนวันตอนสุดท้าย
หนีไปหนีไปตรงแผ่นไม้หนี อ้าว
ที่บอกที่บอกให้บอลหนีใช่ไหม
อ้า อ้า อย่าทำหนู อ้า ขิดแน่ฉันขิดนะอ้า อ้า อ้า
ทำเครื่องให้
ปารัวๆเลย หลุดแล้ว
อุ้ยมันกลับมา
เครื่องเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่
บอไปฮิวตัวเองก่อน
หิวอยู่หิวอยู่
อ้า อีเหี้ย
นิกกี้อยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้า อ้า อ้า
โอเค
อ้า
รู้เรื่อง ทำไมปอมองไม่เห็นนิกกี้ตรงนั้น
มันดุมาก
ใช่ ทำอะไรอยู่
ยกเลยค่ะเนีย เนียยกเลย ไปไป จะบังให้
ลาก่อนเพื่อน
อืมอืม
อ้าวนิกกี้ก็ล้มเหรอ
อืม อืม เพื่อนไม่จุดพิธีสักที ทันไหมวะ ถอยก้อน ถอยก้อน หมอผี หมอผี โอ้โห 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 โห มันป่ารัวๆเลยเธอ
ใช่ อย่างน้อยก็รอบหน้าก็ไม่ต้องซัดซารีน่าละเวขาดละ
อ้า แทงหลังวืด
แล้วดูมันต่างคน แล้วดูมันต่างคนต่างหิวแทนที่จะหิวให้กันจะได้ไวๆ ดูอีสองตัวนี่ดิ
<laughs> เขาต่างคนต่างหิว
ใช่